ร่วมใส่บาตรกับคุณนวรัตน์กันเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ครับ สมาชิกใหม่และกำลังจะใหม่มารอเราที่หน้าบ้านแล้วครับ นี่แหละครับ รังของเขา เอ้าบินไปซะแล้ว เดี๋ยวดูกันสิมีอะไรบ้างครับ นี่มีไข่อยู่สองฟองครับ วันนี้คุณนวรัตน์เตรียมห่อหมกกับขนมนำโชค อร่อยซอยแปดครับ
วุธาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ได้เวลาเด็กๆแล้วนะครับ สำเร็จประโยชน์ โชคดีมีสุขทุกท่านครับ